เย็นศิระ อาคารที่สร้างความร่มเย็นแก่ผู้ป่วยยากไร้และญาติในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสนำอาหารเป็นเมนูกะเพราไข่ดาว และเมนูคั่วกลิ้งไข่ดาว อาหารทั้งหมดของเราทำจากไก่ อิสลามสามารถทานได้ อาหารทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง พร้อมแล้วนะคะ วันนี้เราก็ออกเดินทางไปที่อาคารเย็นศิระกันค่ะ อาคารเย็นศิระแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่วัดโคกนาว ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์และก่อนที่เราจะไปนะคะ เราก็ไปซื้อน้ำดื่มมาเพิ่มอีก หนึ่งร้อย ขวดค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงที่อาคารเย็นศิระแล้วค่ะ พี่เอ็มและก็พ่อแม่นะคะ ก็ช่วยกันขนอาหารขึ้นไปตั้งไว้ที่โต๊ะเพื่อจัดเตรียมนะคะ แจกจ่ายให้กับผู้ป่วยยากไร้และก็ญาติที่เฝ้านะคะ มาถึงนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับ แล้วก็คอยช่วยเหลือประสานงานให้
ตาเอ๋ <laughs> อ๋อ เป็นอะไรอะคะ อ๋อ อ๋อ น้องไม่ได้ยิน อ๋อ อืม อ๋อ เข้าแถวก่อน <laughs> อ๋อ เธอเขียนก็ได้ เขียนได้ไหมอ๋อเข้าไทย
วันนี้พวกเราทุกคนตั้งใจนำอาหารมาให้ผู้ป่วยและญาติ มันอาจไม่ได้มากมายอะไร แต่ทั้งหมดนี้พวกเราทำให้ด้วยใจ เราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลมอ
และได้เข้าพักที่อาคารเย็นศิระแห่งนี้
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหากทุกท่านได้รับการรักษาแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านหายป่วย หายวัน หายคืน หายจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ในเร็ววันด้วยเถิด
อันอันนี้มาจากไหนกันนะคะ อ๋อ สุราษฎร์พัทลุง อ๋อ ก็คือว่า อ๋อ มาจากกระบี่ ก็คือว่ามาแล้วก็ต้องมารักษาตัวที่นี่ แล้วก็มาพักที่นี่ อ๋อ โอเค โอเคค่ะ ขอให้หายป่วยกันไวๆนะคะ